ถ้าคนไทยต้องได้อ่านใช่ไหมครับ อยากให้อ่านมันนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ ตั้งใจเขียนเพื่อคนเรียนจบใหม่ คนเริ่มต้นศึกษาเรื่องเงินนะครับ แล้วเงินมันสำคัญกับชีวิตนะนะครับ ตั้งแต่เราทำมาหากินได้จนวันตายเลยนะ เพราะฉะนั้น อยากให้ได้อ่านมันนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งกันทุกคนนะครับ เพราะว่าตั้งใจเขียนเพื่อคนเริ่มต้นจริง ๆนะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเนี่ยคือเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตผมเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เราตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย เราจะต้องหาความรู้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ อย่างเช่นตอนที่แก้ปัญหาเรื่องหนี้ของครอบครัว สิ่งแรกที่พยายามทำที่สุดก็คือว่ามันมีความรู้ที่ไหนนะที่จะเอาสามารถมาแก้ปัญหาได้นะครับ แล้วตอนนั้นก็เลยเริ่มหาหนังสืออ่านนะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเหมือนเป็นท่ามาตรฐานเลย จะทำอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าไป search ในร้านหนังสือหาหนังสืออ่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดของการเรียนรู้ก็คือ learn how to learn ก่อนคุณจะทำอะไรคุณต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่มีความจำเป็นที่จะทำให้ถ้าเรารู้สิ่งนั้นแล้วเราจะทำแล้วมันประสบความสำเร็จสองเราจะหาความรู้นั้นจากไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำหนังสือครับ สำหรับเรื่องการอ่านหนังสือของลูกเนี่ย หนึ่งเลย ถ้าพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกอ่านหนังสือนะ ช่วยอ่านให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อย นะถ้าเกิดว่าเขามองเห็นทีไรก็พ่อก็จับมือถือแม่ก็จับมือถือ คุณจะให้ลูกอ่านหนังสือไหมล่ะเขาก็อยากจับมือถือเหมือนคุณแหละ เพราะว่าสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดคือเวลาของคุณใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเราอ่านหนังสือปุ๊บลูกก็จะมาถามว่าพ่ออ่านอะไรนะฮะสองเอ่อพยายามจัดบรรยากาศในบ้านน่ะนะครับให้มันมีหนังสืออยู่ใกล้ตัว ที่บ้านก็จะมีตู้นะครับจุดวางหนังสืออยู่เต็มไปหมดทั่วบ้านเลย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมมันเหมาะแล้วก็เอื้อกับการหยิบจับ แล้วสามสำคัญมากพ่อแม่ต้องเป็นโปรโมเตอร์ อย่าไปบังคับเขาแต่คุยแซวว่าเล่มนี้ดีพ่อแนะนำนึกออกไหมฮะอ่ามันสนุกอย่างนั้นมันสนุกอย่างเพราะฉะนั้นหนังสือทุกเล่มที่เราแนะนำให้ลูกอ่าน เราอย่าไปฟังคนอื่นมาว่าหนังสือเล่มนี้มันดีกับเด็ก แต่จงอ่านหนังสือเล่มนั้นก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าลูกเราเนี่ยเราควรจะโปรโมทเขาในแง่มุมไหน และให้ทำให้เขาอ่านได้นะครับ